แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
ก็เธอบอกว่าจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ไง
จะไปกี่คืน
หนึ่งคืนสองวัน
พอเหรอ
พอ
เก็บเสื้อผ้ายัง
เรียบร้อยในรถแล้ว
เอาเตรียมเก็บขึ้นรถหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
กับธีมสงกรานต์
อ่าเตรียมตัวออกเดินทางได้
ไปเจอกันเขาใหญ่
ไปด้วยพี่ไปด้วยเลยพี่
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยเลยพี่
ธีมสงกรานต์นะมีเสื้อผ้าเหรอ
มีพี่พร้อมแล้วพี่
มีพร้อมแล้ว
มันพร้อมกันมากเลยอ่ะ
เออ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วไปกันหมดนี่แหละไปเจอกันเขาใหญ่
ไปดิพี่รออะไรอ่ะเอาไปสิ
ถึงแล้วทุกคนส่วนทีมงานเรากำลังตามมานะคะเด้อมามามา
เออทีมงานทีมงานมาถึงแล้ว
เร็ว โห
โอ้โห ทีมงานเรามาแล้ว
สุดยอดร้อนไหม
โคตรร้อนเลยพี่ โอ้ โอ้โห
มามา
ทีมงานมาถึงแล้ว
ถึงแล้ว มีสระน้ำด้วยนะ
โอ้
ไปไหน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โห
โอ้
เอาเฮ้ยมีเป็ดด้วย นี่ มดจอง
อ๋อจองเป็ด
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเธอ
อะไร
เราไม่ได้พักหลังนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ เราจอดรถหลังนี้แต่เราพักหลังนู้นนะโก้
ใช่
ขึ้นมา
เราไม่ได้พักหลังนี้
โอ้ ตีลังกาเอาไม่โดดเหรอ
ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นน้ำเหรอ
ไปดูหลังนู้น
โดนหลังนู้น
ไม่ใช่ของเรา
เรียกแล้ว
ไว้รถไว้รถไว้รถ
ขับรถไปหลังนู้นไม่ใช่หลังเรา
ไปเธอไปลงน้ำไป
<laughs> ร้อนใช่ไหม
ร้อน
พูลวิลล่ากลางป่ามันนะครับ
ที่สุดแล้ว เขาใหญ่ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทีมงานเล่นเกมกันนะคะเกมชื่อว่า
ปิงปองเก๊กฮวยอ่า
นี่ปิงปองเก๊กฮวยกติกามีอยู่ว่า
มีอยู่ว่า
เดี๋ยวเราจะมาทำการแบ่งทีมกันนะคะด้วยการโอ้น้อยออกเออ
แล้วเหมือนเหมือนจะมีทีมงานเยอะมีอยู่แค่เอาเยอะหน่อยเดียว
เออเอาย้อนนี่แหละทีมละสองคนไง
อันเดียวสองคน
เอามาโอ้น้อยออก โธ่
อ่าเหลือสองคน
อ่า
โอ้น้อยออก ไป
น้องสาวล่ะ
อ่าไปเดี๋ยว
เดี๋ยวผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนู้นค่ะโอเค
ไปฝั่งนู้น เตรียมตัว
ชิวชิว
ไป โอ้โห อะไรเนี่ย ต้องหมดต้องหมดเลยไหม
หมดดิ
โอ้
เก่งมาก โถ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  ไปแต่ โอ้ย มา
เออเดี๋ยวต้อง ตากล้องแล้วดิ
เออตาตากล้องแล้ว
เออ อ่า ว้าย เอ้ย
ไปแต่
ว้าย
โห
ว้าย
เอาทำไมไปนู่นล่ะเข้าสักทีเถอะ
โยนไปไหนโยนไปไหน
อันนี้แหละพี่ไปกินแน่ อันนี้แหละพี่ไปกินแน่
โอ้
ยัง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 
ไม่เข้ายากจังวะ
ยกค่ะยกค่ะ
ก็หิวน้ำอยู่พอดี
เออ หมดหมดหมด จัดไป อุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะใส่เองกันด้วยเออเขาคว่ำแก้วด้วยเป็นไงล่ะ
โห
อ่าโยนมาเลยตากระแต
แต่
อุ้ยเอ้ย
ยา
อะไรเนี่ย ไปพี่
เอียงแล้วนะเอียงเลยแก้ว
เริ่มเอียงแล้วนะ
เริ่มเอียงแล้วเริ่มเอียงแล้ว เฮ้ยโอ้
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมเขาแม่นจังล่ะ โอ้
อ่า
ตาใคร
ตาเธอไง
อะไร ตาโก้
ผมเหรอ
เอ๊ะ
เอาไม่มีสติแล้วที่
โก้โก้ตาโก้ นะ จัดไป ไม่กลัวหรอก
เออ เอ้า อะไรอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว ยังไม่ทันได้ตั้งใจเลยอ่ะ คือแบบว่าที่ เกมนี้นะคะผู้หญิงชนะค่ะทุกคนโถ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  เย็นไหม
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยมันอยากเล่นด้วยจังเลยอ่ะ พี่เราตัวอ่ะ ย่อย่อย่อ เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปกันค่ะ
เราจะไม่ยอมเปียกคนเดียวนะครับเกมต่อไปที่เราจะเล่นก็คือจะแข่งเก็บลูกบอลสีขาวใครเก็บได้เยอะที่สุดนั่นแหละชนะเอาเลยทุกคนต้องเปียกด้วยเอาง่าย
เออ ทีมไหนเก็บได้เยอะสุดทีมนั้นชนะ
เออ มามามา
เอาเมียลงอ่ะไหนกิมี่เนาะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
มา
มา
ทีมเดิม
วันวันลงแล้วป่ะ
เอาย่างเริ่มย่าง
สีขาวนะ
เฮ้ยเขาเริ่มแล้วโก้โก้เขาเริ่มแล้วโก้ โก้เขาเริ่มแล้วโก้
เอาเลย
โก้เขาเริ่มแล้วโก้โก้ เขาเริ่มแล้วโก้ เฮ้ยเขาเริ่มแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว โก้โก้โก้มาเก็บ
อ๋อมา มาโอเคโอ้
ทำไม
ทุกคนทีมแม่บ้านชนะเช่นเคย
แพ้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยว
บอกเลย โหคือดูดิมันเอาตัวเขาได้เลยอ่ะโอ้โห โถโถโถ โถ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 ไหนๆวันนี้ก็ทีมผู้ชายแพ้เยอะแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราจะเอาเกมแบบว่าเอาใจฝ่ายชายหน่อยมุดน้ำแข่งกันโอ้ย
โอ้ชนะ
ดำน้ำแข่งกัน
อ๋อ มุดน้ำมาท่าน
เขาบอกว่าเป็นคนไทยมาไหนมาเดี๋ยวมุดน้ำแข่งกันใครมุดใครดำน้ำได้นานสุดคนนั้นชนะ
โอ้สบาย โอ้ชนะแน่นอนมั่นใจมั่นใจ
เอ อ โอเค
โอ้
สามสี่เราเริ่มเลยนะ
อ่ะ
สามสี่อึ๊บ
ว้า
อะไรอ่ะ
ว้า
ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
ทำอะไร
ไหนหมด
ทำอะไร
แข่งมุดน้ำไง
โอ้ใครเล่นด้วยเขาไม่เล่น
ชนะแล้ว
โอ้
เขาเล่นแค่สองตาก็เล่นแค่สองเกม
เล่นอยู่คนเดียว
ก็ชนะดิ
ชนะอะไรเขาไม่เล่นเกมนี้เขาหยอกเฉยๆ
เอ้า
เถอะ หากินข้าวกันค่ะทุกคน ไปอุ้มมันมีกินนะโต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 
The next day.
ก็เนี่ยแหละ
คิดอยู่
ไม่ก็เนี่ยแหละดูจากสภาพเลย
เนื่องจากเมื่อคืนนะคะเราไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศหรือเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเลยเพราะว่า สติสตังไปตั้งแต่เกมแรกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อื่นๆไม่ไหวแล้ว เมื่อคืนสนุกมากใช่ไหม
สนุกสนุกจริง
สนุกเออ สนุกจน เออ
เนี่ยปิ้นเลย
อยากให้ไปเที่ยวไหนก็เม้นมานะคะ เดี๋ยวพาทีมงานไปเที่ยวเช่นเค
อ่า
ย แล้วก็ฝากติดตามช่องมดออย
อ่า
TikTok ชื่ออะไร
มดออยแหละ
โหแค่นี้เหรอง่ายๆเหรอ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เออ เพจก็มดออย YouTube ก็มดออยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยัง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 
<laughs>